สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ มื้อนี้จะมาอัปเดตเรื่องต้นผักเกษตรไทยนะคะ หรือว่ากระถินนะคะ หลังจากที่เฮาย้ายเขาเข้าบ้านนะคะ หลังจากที่เฮายกกระถางนะคะกระถินเข้าบ้านค่ะ กะจากมื้อนั้นจนถึงมื้อนี้ที่เฮายกเข้าบ้านก็ประมาณ1เดือนค่ะพี่น้องจ๋า ได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ที่เฮายกกระถินเข้าบ้านนะคะ ก็ได้1เดือนแล้วนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงหยังแน่ยอดกระถินเฮานะคะ ต้นกระถินเฮาที่ยกเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือ เขาเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ในสภาวะอากาศนะคะ ที่แบบอุณหภูมิห้องทั่วไปนะคะ เพราะว่าเฮายกเขาเข้ามาไว้ในบ้านนะคะ เรากะเฮาบ่ได้เปิดไฟส่องเขานะคะ แสงที่เขาได้นะคะ ก็จะเป็นแสงแดดจากธรรมชาตินะคะ ที่ส่องผ่านหน้าต่างมาค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ อันนี้คือเฮาเด็ดยอดเข้าไปหลายครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาต้องการให้เขาแตกยอดนะคะเฮาต้องการให้เขาแตกกอแตกกิ่งนะคะเฮาก็เลยทำการเด็ดยอดเขาออกนะคะ แล้วก็กินไปหลายเทื่อแล้วค่ะ นี่นะคะสำหรับกระถินไทยเฮานะคะสำหรับการดูแลรักษานะคะสำหรับการดูแลรักษารดน้ำนะคะการรดน้ำนะคะเราจะสังเกตจากดินนะคะ นี่จะพาเบิ่งนะคะ สังเกตจากดินค่ะ อันนี้คือแบบว่าเราต้องคอยเคลียร์เบิ่งนะคะ อันนี้คือหน้าดินเขาแห้งอยู่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าข้างล่างนะคะ เขาก็ยังมีความชื้นอยู่นะคะ ซึ่งเราก็บ่ต้องให้น้ำนะคะเราก็เว้นไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตว่าเคลียร์ลงไปประมาณเนี่ยคันรู้สึกว่าดินเขายังเปียกๆอยู่เราก็บ่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่านะคะ น้ำความชื้นจะเฮ็ดให้รากผักเกษตรของเราเน่าค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใช้แสงธรรมชาติที่อยู่นอกบ้านค่ะสำหรับการใส่ปุ๋ยนะคะ อันนี้เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังจักอย่างนะคะ พี่น้องจ๋ารดน้ำอย่างเดียวนะคะ นี่ แล้วที่นี่จะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ กระถางนี่นะคะ กระถางนี่แล้วก็กระถางนี่นะคะเฮาตั้งไว้ในบริเวณหน้าต่างที่แสงแดดส่องถึงตั้งแต่เช้าจนบ่ายเลยนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าเขาได้แสงแดดจากธรรมชาติเพียงพอค่ะ ส่วนที่อยู่ด้านหลังนะคะ กระถางนี่ กระถางนี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือว่าเราตั้งไว้ในบริเวณที่แสงแดดเขาน้อยๆนะคะแสงแดดส่องมาแบบว่าผ่านๆนะคะบ่ค่อยโดนแสงปานใดค่ะพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดให้ต้นของเขาน้อยนะคะ แล้วก็ถามว่าโตช้าบ่เขาก็บ่โตช้านะคะ เพราะว่ายอดเขาก็ป่งออกมาเรื่อยนะคะ เฮาก็ตัดออกเรื่อยนะคะ เพราะว่าเฮาต้องการให้เขาแตกกิ่งแตกก้านออกเนาะ ให้เขาเป็นพุ่มอิหยังประมาณนี้นะคะ พี่น้องนี่ เขาก็จะยืดจะสูงนะคะ ตามหาแสงแดดประมาณนี้นะคะนี่ ส่วนที่ได้แสงแดดเพียงพอนะคะ ยอดเขาก็จะใหญ่จะอวบนะคะ เขาก็แตกกิ่งก้านสาขานะคะ นี่ ซึ่งก็สวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เอาเรื่องกระถินไทยมาเล่าสู่ฟังนะคะ มาอัปเดตหลังจากที่เฮายกเข้าบ้านแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าเขาก็บ่ได้มีผลกระทบอิหยังนะคะ เพราะว่าแสงแดดส่องถึงนะคะ ถึงจะบ่หลายแต่ว่าได้รับแน่นะคะ ก็เฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตได้นะคะ เสร็จแล้วในเรื่องของอากาศนะคะ เฮาก็เปิดประตูในมื้อที่มีแดดนะคะ ในมื้อที่บ่หนาวแฮงนะคะ มื้อที่บ่หนาวปานใด เฮาก็สามารถเปิดประตู เปิดหน้าต่างนะคะ ให้ลมธรรมชาติเขาโกรกเข้ามาในบ้านนะคะ ต้นไม้ของเฮาก็จะได้รับแบบว่าอากาศบริสุทธิ์นำนะคะ เฮ็ดให้เขาแบบว่าอากาศถ่ายเทนะคะ แสงแดดทั่วถึงนะคะ แค่นี้ก็เฮ็ดให้ต้นไม้ของเฮาเจริญงอกงามได้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็รอมื้อที่หมดฤดูหนาวนะคะ เฮาก็จะเอาออกไปไว้หน้าบ้าน ก็รอนะคะ หมดฤดูหนาวนะคะ เฮาก็จะเอาออก เอาเขาไปไว้นอกบ้านเนาะ ช่วงนี้ก็ประคบประหงมกันไปก่อนค่ะ เฮาก็ต้องคอยหมั่นสังเกตนะคะ คอยตรวจสอบอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าย้านเพลี้ยมาลงนะคะ แต่ตอนนี้มีต้นหนึ่งที่มีปัญหาก็คือเป็นต้นมะเขือคืนค่ะ มะเขือคืนของเฮาตอนนี้เพลี้ยลงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เฮาก็ต้องคอยหมั่นสังเกตเรื่องของถ้าเกิดใบเขาร่วงหล่น หรือว่าเขาเฉา หรือเขาผิดแปลกไปจากปกติที่เคยเป็นนะคะ เฮาก็สามารถเพิ่มฮอร์โมนให้เขาได้ หรือว่าใส่ปุ๋ยนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ตามเห็นสมควรนะคะ คนปลูกผักก็น่าจะเข้าใจดีนะคะ แล้วก็น่าจะเข้าใจพืชผักต้นไม้ทุกอย่างที่เฮาปลูกนะคะ พี่น้องจ๋า ว่าถ้าเกิดเขามีอาการเปลี่ยนแปลงไป เขาเกิดจากอิหยัง เฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งเนาะ การที่เฮาอยู่ในผักในต้นไม้ของเฮาทุกมื้อนะคะ สังเกตการดูแลเขาตลอดจั่งซี้ เฮาก็จะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าเกิดหยังขึ้น เฮาก็จะได้ดูแลรักษากันทันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ละ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ